ข้าแต่พระยาเวห์มะโคน พระผู้เป็นรากฐานอันมั่นคงของพระวิหาร และเป็นศูนย์กลางแห่งการนมัสการ ข้าพระองค์ขอน้อมจิตใจเข้าสู่พระพักตร์ของพระองค์ในวันนี้ พระบิดาเจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นผู้ริเริ่มและทรงเป็นผู้กระทำให้สำเร็จ เราขอวางใจในพระองค์สำหรับการสร้างคริสตจักรพระกิตติคุณเชียงใหม่ ซึ่งเป็นบ้านของพระองค์ เป็นสถานที่ที่ประชากรของพระองค์จะมาร่วมกันนมัสการและถวายเกียรติแด่พระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ทรัพยากรทั้งหมดในฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก เป็นของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นผู้จัดเตรียมให้แก่ผู้ที่วางใจในพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระยาเวห์ยีเร ผู้ทรงจัดเตรียมทุกสิ่ง ข้าพระองค์ทั้งหลายขอนำความขาดแคลนของคริสตจักรพระกิตติคุณเชียงใหม่มาไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงทราบว่าพระวิหารแห่งนี้ยังขาดงบประมาณจำนวนหนึ่งในการสร้างวิหารของพระองค์ ขอพระองค์ทรงเปิดประตูแห่งพระพร ทรงดลใจผู้ที่มีใจกว้างขวางให้ร่วมถวายและสนับสนุนการสร้างคริสตจักร ทรงจัดเตรียมทรัพยากรอย่างอัศจรรย์เกินความคาดหมายของพวกเรา ทรงเสริมกำลังและสติปัญญาแก่ผู้นำและสมาชิกทุกคนในการทำงานตามน้ำพระทัยของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า พวกเราขอถวายโครงการนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยอันดีของพระองค์ ขอให้คริสตจักรแห่งนี้ตั้งมั่นบนรากฐานของพระคริสต์ เป็นแสงสว่างและศูนย์กลางแห่งการนมัสการในเมืองเชียงใหม่ เพื่อพระนามของพระองค์จะได้รับเกียรติยศสูงสุด เราทูลขอและอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน